สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ พบกับ channel ครัวน้องสตังค์ The Kitchen นะคะ ซึ่งก็จะรวบรวมเมนูน้ำต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ วันนี้ครัวน้องสตังค์ก็มีอีกหนึ่งเมนูมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ก็จะเป็นชาผลไม้นะคะ นั่นก็คือชาพีชนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ซึ่งเราได้ตัวนี้เราสั่งมาจาก เพจนะคะ ก็จะเป็นชาพีชนะคะ เป็นพีชสำเร็จรูปนะคะ นี่ นะคะ ก็จะเขียนไว้ว่า Peach Black Tea นะคะ ของยี่ห้อ DDD นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะทำเป็น วันนี้ก็จะใส่ไต้หวันไปด้วยนะคะ ซึ่งเราจะใช้ ชาไต้หวันผสมด้วยนะคะ ก็จะดึงความหอมทั้งของชาไต้หวันและของ ผงพีชนะคะค่ะ วันนี้จะเป็นเมนูที่ไม่ใช้นมนะคะ ไม่มีส่วนผสมของนมนะคะ เป็นชาผลไม้ที่มีความหอมสดชื่นนะคะ เหมาะสำหรับอากาศของเมืองไทยนะคะ เพื่อนๆทำขายได้ดีนะคะ ก็จะมีใส่ไข่มุกด้วยค่ะ ค่ะ ก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ โดยการเราจะใช้เป็นนี่นะคะ Peach Black Tea นะคะ หรือผงพีชนะคะ ผงชาพีชนะคะ ค่ะ แล้วก็จะใช้เป็นชาไต้หวันยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็จะกลั่นน้ำ ชาไต้หวันนะคะ กลั่นเอาน้ำใสๆของชาไต้หวันนะคะ ซึ่งจะไม่เข้มมากนะคะ เราจะไม่ต้องการให้เข้มนะคะ เพราะว่าเราจะให้มีกลิ่นอ่อนๆของชาไต้หวันและชาพีชนะคะ ค่ะ ใส่ปริมาณแบบกลั่นออกมาแบบน้ำไม่ต้องเข้มมากนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามาว่าครัวน้องสตังค์นะคะ ใช้เครื่องกาแฟยี่ห้ออะไรนะคะครัวน้องสตังค์ก็ใช้ นี่นะคะของ Duchess นะคะ Duchess CM 1320B นะคะ นี่ค่ะ Duchess CM 1320B นะคะ ราคาไม่แพงแล้วก็ใช้ง่ายนะคะ ค่ะ นี่นะคะเราก็จะกลั่นน้ำชาไต้หวันนะคะ ซึ่งเราจะไม่ใช้เข้มมากนะคะ ค่ะถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องกลั่นกาแฟแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้เป็นถุงกรองเล็กๆนะคะ ใช้นิดเดียวนะคะ ชาไต้หวันค่ะ กลั่นเลยนะคะ ค่ะเราก็จะใช้น้ำชาไต้หวันที่ 150 ml นะคะ ค่ะเมื่อเราได้ชาไต้หวันใน150 ml นะคะ สีเขาก็จะไม่เข้มมากนะคะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาผสมกันเลยนะคะ ค่ะเมื่อได้น้ำชาไต้หวันนะคะ อยู่ที่ 150 ml นะคะ เราก็จะมาใส่น้ำตาลทรายนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีไซรัปก็ใส่เป็นไซรัปก็ได้นะคะ น้ำเชื่อมนะคะ หรือเพื่อนๆจะใส่เป็นน้ำเชื่อมไปเลยก็ได้นะคะ เพื่อความง่ายนะคะ ใส่น้ำตาลทรายไป1ช้อนโต๊ะนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ชอบที่ครัวน้องสตังค์เคยบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยชอบหวานมากก็ใส่มากนะคะ ก็อัตราส่วนก็แล้วแต่ลูกค้านะคะ เพื่อนๆเป็นหลักเอาลูกค้าเป็นหลักนะคะ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นนะคะ นี่ค่ะ ผงชาพีชนะคะ นี่นะคะ ผงชาพีชนะคะ เราก็จะใส่ลงไปนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หรือเพื่อนๆจะใส่ไป1ช้อนโต๊ะเลยก็ได้นะคะ แต่ครัวน้องสตังค์ใส่แค่ครึ่งช้อน ก็ไม่ใช่ครึ่งช้อนเท่าไหร่คะก็ไม่เต็มช้อนโต๊ะมากนะคะ เนี่ยแค่นี้เขาก็จะกลิ่นหอมแบบแรงมากนะคะ ใส่ครึ่งช้อนโต๊ะคิดว่ากำลังพอดีนะคะ หอมมากนะคะเพื่อนๆแบบ เพื่อนๆบางคนก็จะใส่น้ำตาลทรายไปที่2ช้อนโต๊ะเลยนะคะ แต่ครัวน้องสตังค์คิดว่า1ช้อนโต๊ะพอดี นี่นะคะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะอยู่ที่ปริมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานพอดีใส่น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะทำตรงสูตรนะคะ ก็จะต้องใส่ เป็นสูตรหวานพอดีก็จะใส่ไป2ช้อนโต๊ะเลยค่ะ น้ำตาลทรายแล้วก็ผงพีชนะคะ ผงพีชไม่ต้องเต็ม1ช้อนโต๊ะเท่าไหร่นะคะ หรือเพื่อนๆจะใส่ผงพีช1ช้อนโต๊ะก็ได้ อันนี้ไม่ว่ากันนะคะ ค่ะ ที่ครัวน้องสตังค์ใส่ น้ำตาลทรายไปแค่1ช้อนโต๊ะเพราะว่าวันนี้ครัวน้องสตังค์ก็จะใส่ไข่มุกลงไปด้วยนะคะ ไข่มุกเขาก็วันนี้ครัวน้องสตังค์ใส่ brown sugar ไปเยอะนะคะ ก็จะมีความหวานนะคะ ก็สำหรับคนไม่ทานหวานมากนะคะ ก็ใส่น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะก็ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ วันนี้ทำเป็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะอ๋อเดี๋ยวจะต้องใส่ไข่มุกก่อนนะคะ ค่ะก็ใส่ไข่มุกลงไปนะคะ แนะนำอีกครั้งนะคะ เพื่อนๆชอบ ถ้าเพื่อนๆทำขายนะคะ ใส่2ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำตาลทรายไป2ช้อนโต๊ะเลยค่ะ ถ้าก็เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ารสชาติออกมาเป็นยังไง รสชาติจะออกมาอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ส่วนมากจะแบบหวานแล้วก็ออกเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะ จะมีรสชาติที่หอมอร่อยนะคะ หอมมากนะคะ เทใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้เป็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่หรือเพื่อนๆชอบสีจางกว่านี้ก็ทำกลั่นชาหรือให้ได้จางกว่านี้ก็ได้นะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ชาพีชนะคะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟนะคะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่ แก้ว 22 ออนซ์ชาพีชแก้ว 22 ออนซ์นะคะ จากครัวน้องสตังค์ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะทำง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ จากชาพีชดีๆนะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะสำหรับเมนูนี้ ครัวน้องสตังค์ก็ จะขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่อีกครั้งในคลิปหน้านะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามครัวน้องสตังค์ตลอดมานะคะ ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ